สวัสดีครับคณะอาจารย์ทางโรงเรียนนะครับผมเชยนนท์เวชมงคลกรนะครับจากบริษัท BenQ ประเทศไทยนะครับวันนี้จะขออนุญาตมานำเสนอนะครับตัวอุปกรณ์ BenQ Interactive Flat Panel ครับ สังเกตนะครับตอนนี้อุปกรณ์เนี่ยยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับเนื่องจากตอนนี้เราต้องทำการล็อกอินในการใช้งานตัวเครื่องก่อน แต่ความสามารถของตัว BenQ Interactive นะครับเราสามารถใช้ตัว เอ็น เอฟ ซี Card นะครับในการล็อกอินตัวอุปกรณ์เครื่องได้ ยกตัวอย่างนะครับตอนนี้ผมมีบัตรของนักเรียนนะครับของทางโรงเรียนอยู่ ผมทำการผูกนะครับ Account ของผมเองนะครับกับทางบัตรนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถใช้บัตรนักเรียนนะครับในการทำล็อกอินตัวเครื่องนะครับโดยการทัชไปที่หน้าจอของตัวอุปกรณ์ได้เลย นะครับ สังเกตว่าตัวเครื่องเนี่ยจะทำการล็อกอินแล้วว่าตัวด้านซ้าย ของตัวอุปกรณ์เนี่ยจะเป็นขึ้นชื่อไปที่ ชื่อว่าโชเดนนท์นะครับก็คือเป็น Account ของผมเองที่ทำการผูกกับบัตรนักเรียนของทางโรงเรียนได้เลยนะครับผม โดยซีรีส์ที่เรานำเสนอนะครับชื่อว่า RP Series นะครับหรือว่าตัว Premium Series ของ BenQ นะครับผมซึ่งตัว RP Series เนี่ยมีด้วยกันอยู่สามขนาดนะครับเป็นขนาด หกสิบห้า นิ้วนะครับ เจ็ดสิบห้า นิ้ว แล้วก็ แปดสิบหก นิ้วที่ทางบริษัทจะนำเสนอนะครับผมซึ่งความสามารถนะครับหลักๆของฟีเจอร์ของตัว BenQ Interactive Flat Panel เนี่ยอาจารย์บางท่านอาจจะได้เคยทราบไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับว่าตอนนี้ BenQ สามารถมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมได้มากขึ้นนะครับผม และความสามารถของตัว BenQ Interactive Flat Panel นะครับยังมีความสามารถอีกมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอตัวฟีเจอร์ต่างๆในรูปแบบของ Presentation ให้ท่านอาจารย์ทุกท่านได้ทราบนะครับผมเบื้องต้นนะครับตอนนี้ตัวอุปกรณ์เนี่ยอยู่ในบน Android อยู่นะครับผมจะทำการ Present ด้วยการ Wireless ภาพนะครับจากตัวอุปกรณ์โน้ตบุ๊กของผมเองนะครับโดยการ Casting ภาพขึ้นไปโดยการ Wireless แบบไร้สายนะครับณตอนนี้เนี่ยคือผมใช้ตัวโน้ตบุ๊กของผมนะครับ แล้วก็ Wireless ภาพขึ้นไปนะครับทุกๆการกระทำนะครับของตัวโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยก็สามารถที่จะโชว์แสดงผลนะครับไปที่หน้าจอได้เลยนะครับผม โอเค นะครับ พอเราทำการ wireless ภาพขึ้นไปนะครับเราสามารถใช้งานร่วมกับตัว Remote Control นะครับในการควบคุมนะครับในการ Presentation ของท่านอาจารย์หรือว่าทางการ Present ต่างๆได้เลยนะครับสำหรับการ wireless ภาพนะครับขึ้นไปตัวอุปกรณ์ของ BenQ Interactive Flat Panel นะครับสามารถรองรับการ wireless ภาพพร้อมๆกันนะครับได้สี่อุปกรณ์นะครับอย่างบนหน้าจอนะครับตอนนี้เราทำการ wireless ภาพในรูปแบบของ Windows นะครับ Android นะครับแล้วก็บน iPad นะครับซึ่งวิธีการง่ายมากๆนะครับซึ่งเราสามารถ control ได้นะครับว่าจะให้อุปกรณ์ไหนนะครับขึ้นมาที่ตัวหน้าจอได้นะครับสังเกตที่มุมซ้ายตรงนี้นะครับจะให้เป็นสองหน้าจอนะครับหรือว่าเป็นหน้าจอเดียวนะครับอย่างตอนนี้ผมอยากจะให้ตัว หน้าจอของตัว laptop นะครับขึ้นมาที่ตัวอุปกรณ์นะครับ ก็สามารถทำการ cast ภาพกลับมาที่ตัวหน้าจอ Interactive Flat Panel ของ BenQ ได้เลยนะครับ หลังจากเราทำการ wireless ภาพขึ้นไปในลักษณะของ Windows นะครับหรือว่า Mac โอ เอส นะครับ เราสามารถทำการ Touch อุปกรณ์ได้เลยนะครับ ก็ทำการ Present งานต่อไปได้เลยนะครับ สามารถทำการ Touch ได้นะครับ หลังจากการทำ wireless ภาพขึ้นไปนะครับผม ณ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเรามีฟีเจอร์เด่นด้วยกันอยู่ สิบ อย่างนะครับ หลักๆแล้วนะครับเราจะมีเรื่องของตัว Healthcare นะครับ เนื่องจากบริษัท BenQ นะครับมีความ เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของภาคการศึกษาต่างๆนะครับ แล้วเราก็มีความ concern นะครับว่าในเรื่องของสุขภาพทั้งคุณครูเองนะครับแล้วก็นักเรียนเองเนี่ยจำเป็นต้องมีฟีเจอร์ต่างๆ ในเรื่องของ สุขภาพนะครับผมมีเรื่องของตัว Account Management ต่างๆ ซึ่งสามารถ Control นะครับข้อมูล Data ต่างๆ จากตัว ไอ ที Manager ได้เลยนะครับหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆนะครับในการขีดเขียนต่างๆนะครับแล้วก็ตัวโปรแกรม Whiteboard ที่ณปัจจุบันนะครับตัวโปรแกรม Whiteboard ของ BenQ เนี่ยสามารถทำเรื่องของ Collaboration นะครับเป็นการ Interactive นะครับให้นักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมใน Classroom ได้นะครับอันนี้จะเป็นฟีเจอร์นะครับที่เป็นฟีเจอร์อัปเดตของตัว BenQ Interactive Flat Panel ครับผม สำหรับฟีเจอร์ Healthcare นะครับของบริษัท BenQ นะครับตัว Interactive Flat Panel เนี่ยหลักๆแล้วนะครับถ้าดูตามรูปตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีเรื่องของตัว Low Blue Light นะครับที่ป้องกันแสงสีฟ้า ซึ่งถ้าเรียนตามตรงแล้วนะครับแบรนด์อื่นๆเนี่ยก็มีแต่เนื่องจาก Low Blue Light ของบริษัท BenQ เนี่ยจะมีฟีเจอร์เพิ่มเติมมาเรื่องของ motion sensor นะครับ motion sensor คืออะไรนะครับ motion sensor เนี่ยตัวหน้าจอนะครับจะจับนะครับตัวบุคคลนะครับที่อยู่หน้าจอเนี่ยบริเวณสัก หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับแล้วก็รัศมีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับถ้าใครนะครับเดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าคุณครูนะครับอยู่บริเวณบริเวณหน้าจอนะครับเป็นเวลานานๆเนี่ยตัวหน้าจอเนี่ยจะค่อยๆ dim แสงลงนะครับเพราะว่าตัวหน้าจอเนี่ยตัว panel เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการ ความร้อนคลื่นความร้อนที่ออกมาจากหน้าจอนะครับตัวนี้ป้องกันนะครับสุขภาพของคุณครูเองแล้วก็นักเรียนแถวแรกนะครับ ตัวอื่นนะครับตัว Flicker Free นะครับ Flicker Free เนี่ยจะเป็นแสงสีขาวที่วิ่งอยู่ที่สายตาคนเราจะมองไม่เห็นนะครับตัว Anti Glare นะครับสังเกตว่าณตอนนี้เนี่ยเรามีการถ่ายทำในตัวคลิป Presentation อยู่นะครับมีแสงมากมายเลยนะครับแต่สังเกตเนี่ยตอนนี้จะไม่มีแสง spot นะครับของตัวหน้าจอก็ปกป้องนะครับนักเรียนที่เวลาดูหน้าจอเป็นเวลานานๆนะครับเพราะว่าถ้ามีแสงตกกระทบอย่างเช่นหลอดไฟนะครับหรือว่าแสงต่างๆที่เข้ามาที่หน้าจอเนี่ยถ้าตัวแสงสะท้อนเนี่ยมันกระทบที่ลูกตาของเด็กนักเรียนเนี่ยเด็กนักเรียนก็ไม่สามารถที่จะดูจอได้เป็นเวลานานๆนะครับอันนี้จะเป็น basic ตัว Healthcare นะครับที่แบรนด์อื่นๆก็มีแต่ว่า BenQ เนี่ยจะมีเรื่องของ Certification นะครับที่จะมารองรับนะครับว่าเราสามารถที่จะ control แสงต่างๆ ได้มีคุณภาพนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับในตัว Healthcare เนี่ยที่แบรนด์เรามีแบรนด์เดียวนะครับ เรื่องของ Germ Resistant Screen นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะครับ อันนี้จะเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเรามีไวรัสต่างๆ แบคทีเรียต่างๆนะครับ เชื้อโรคต่างๆเนี่ย คือตัวนี้เนี่ยหน้าจอเนี่ยมันจะเคลือบสาร nano ionic นะครับ เวลาเรามีแบคทีเรียนะครับตามนิ้วมือนะครับหรือไวรัสในนิ้วมือเนี่ยมาจับที่หน้าจอเนี่ย ตัวสารตัวนี้มันจะมีถ้าเป็นสารเคมีเนี่ยจะเป็นเรียกว่า เอ จี plus นะครับตัว เอ จี plus เนี่ยมันจะไปจับตัวแบคทีเรียที่มาอยู่ที่หน้าจอนะครับแล้วก็ทำการย่อยสลายแบคทีเรียหรือหรือว่าไวรัสนะครับทำให้คนที่มาจับหน้าจอต่อต่อไปเนี่ยจะไม่ติดไวรัสหรือแบคทีเรียจากคนที่มาจับหน้าจอได้นะครับผม สำหรับฟีเจอร์นะครับตัว ซี โอ ทู Sensor นะครับเป็นการจับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะครับเนื่องจากถ้าเรามีคาร์บอนไดออกไซด์ในห้องเนี่ยเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยอาจจะรู้สึกเพลียๆนะครับง่วงๆนะครับทำให้การเรียนเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพนะครับตัวนี้จะเป็นการจับตัวคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะครับว่ามีระดับต่ำกลางสูงสูงมากนะครับถ้ามีระดับสูงหรือสูงมากเนี่ย อาจารย์เนี่ยอาจจะให้เบรกสักห้านาทีสิบนาทีนะครับเพื่อให้เด็กนักเรียนเนี่ย พักสักนิดนึงนะครับแล้วให้ refresh อากาศในห้อง เวลาเด็กกลับมาในห้องเรียนเนี่ยก็จะมีศักยภาพในการเรียนนะครับมากขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นเราก็มองนะครับว่าการเรียนการสอนนะครับต้องมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับในเวลาเรียนหนึ่งคลาสนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Healthcare นะครับของบริษัท BenQ นะครับผม สำหรับโปรแกรม Whiteboard นะครับของ BenQ Interactive Flat Panel นะครับชื่อว่า EasyWrite Version ห้า นะครับตัวนี้จะมีเพิ่มความสามารถพิเศษนะครับเรื่องของตัว Cloud Base นะครับก็คือเรื่องของการทำ collaborative นะครับก็คือให้เด็กนักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมใน Classroom นะครับเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูนะครับว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยสามารถใช้งานได้ยังไงบ้างนะครับผม การเข้าโปรแกรม EasyWrite นะครับเข้าไปที่หน้าโปรแกรมนะครับการเปิดฟีเจอร์ตัวที่เป็น collaborative นะครับหรือตัว Broadcast เนี่ย อาจารย์เนี่ยสามารถเปิดห้องขึ้นมานะครับด้วยการกด invite นะครับ ตัวระบบนะครับจะ generate ตัว คิว อาร์ code ขึ้นมานะครับถ้าเด็กนักเรียนที่อยู่ใน Classroom เนี่ยก็สามารถที่ทำการสแกน คิว อาร์ code นะครับเพื่อให้มา join class ได้ ในกรณีนี้เนี่ยผมจะทำการ เข้ามาเรียนนะครับด้วยมือถือนะครับอย่างตอนนี้นะครับมือถือเนี่ยก็ทำการสแกน คิว อาร์ code นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตัวโปรแกรมนะครับก็จะวิ่งไปเลยนะครับที่เว็บไซต์ easywrite dot benq dot com นะครับ เดี๋ยวนักเรียนทำการกรอกชื่อนะครับผมจะใช้ชื่อว่าโชว์นะครับแล้วก็ห้องห้องเนี่ยเวลาเราสแกน คิว อาร์ code เนี่ยก็สามารถที่จะถ้าเราสแกน คิว อาร์ code คือห้องเบอร์ห้องเนี่ยจะขึ้นมาเลยแต่ว่าถ้านักเรียนที่อยู่ไม่ได้อยู่ใน Classroom นะครับทางอาจารย์เนี่ยอาจจะแจ้งนักเรียนว่าให้ล็อกอินเข้ามาในห้องใดนะครับผมทำการจอยเข้ามานะครับ อ่าตอนนี้ผมจะสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ในระบบเนี่ยด้วย default เนี่ยจะเป็น broadcast อยู่ก็คืออ่านักเรียนเนี่ยสามารถดูได้อย่างเดียว ผมก็ทำใดๆนะครับ บนตัวหน้าจอเนี่ย ตัวนักเรียนเนี่ยก็จะสามารถเห็นนะครับหน้าจอของคุณครูนะครับ แต่ในกรณีที่คุณครูนะครับเปลี่ยนไปที่ตัว co-creation นะครับ นักเรียนครับสามารถที่จะเลือกปากกานะครับ แล้วก็เขียนกลับมาได้ด้วยนะครับ สามารถเลือกสีนะครับ เลือกไซส์ของตัวเส้น อย่างตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเลือกเป็นสีฟ้านะครับไซส์ความหนาของเส้นเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ขีดเป็นเส้นตรงมานะครับ ทำเป็นตารางนะครับ สามารถส่ง sticky note นะครับ สมมุติผมส่งขึ้นมาคำว่า test นะครับ ส่งขึ้นมานะครับ คุณครูก็สามารถ control นะครับตัว sticky note ของนักเรียนได้ นะครับ หรือว่านักเรียนสามารถ import รูปภาพนะครับ จากบน มือถือขึ้นมาได้เลยนะครับ อย่างตอนนี้ผมจะขออนุญาต import รูปภาพเมื่อวาน ที่ผมนั่งทำงาน ที่ริมระเบียง นะครับตอนนี้ตรงนี้ผมทำการอัพรูปนะครับจากในมือถือของผมเนี่ยขึ้นมาที่หน้าจอได้เลยนะครับ คุณครูก็สามารถ select นะครับ ย่อขยายภาพนะครับทำการ ให้ห้องเรียนเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมซึ่งกันและกันได้นะครับผม สำหรับอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆในเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ เนื่องจากการประกาศข้อมูลต่างๆนะครับ มีความสำคัญเป็นอย่างสูงครับ เนื่องจากบางทีเนี่ยอาจจะมีเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับ หรือว่าประกาศสำคัญนะครับในอีเวนต์ต่างๆ หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆนะครับ BenQ ครับก็มีฟีเจอร์ใหม่นะครับเพื่อมารองรับสถานการณ์ อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับคือ Xign Broadcast นะครับตัว Xign Broadcast เนี่ยสามารถแจ้งข่าวประกาศเตือนต่างๆ ได้นะครับในรูปแบบของข้อความนะครับรูปภาพนะครับแล้วก็วิดีโอนะครับในรูปแบบของข้อความเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการประกาศนะครับว่าเด็กนักเรียนวันนี้ให้กลับบ้านก่อนเวลาภายในสามโมงเย็นนะครับหรือว่ามีประกาศให้นักเรียนใน A นะครับมาพบกับคุณครูที่ฝ่ายปกครองนะครับหรือนะครับในรูปแบบของภาพนะครับบางทีเนี่ยในสถานการณ์ปกติเนี่ยอาจจะมีการประกาศในเรื่องของอีเวนต์คริสต์มาสนะครับอีเวนต์สงกรานต์ในรูปแบบของรูปภาพนะครับเป็นการโปรโมทข้อมูลต่างๆของโรงเรียนนะครับก็สามารถที่จะ broadcast ข้อมูลนะครับในในรูปแบบของรูปภาพได้เลยนะครับในเรื่องของวิดีโอนะครับจะสามารถ support ได้ สอง กรณีนะครับก็คือ local file ก็คือสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ของโรงเรียนได้เลยนะครับบางทีเนี่ยอาจจะมีกิจกรรมต่างๆนะครับมีการประชุมผู้ปกครองนะครับที่ต้องการนำเสนอวิดีทัศน์นะครับให้ ทางผู้ปกครองได้เห็นนะครับหรือนะครับในกรณีที่โรงเรียนมีกีฬาสี นะครับ มีการ live streaming อยู่ที่ YouTube นะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยสามารถรับชุดคำสั่งนะครับจากลิงก์ของ YouTube นะครับ แล้วก็ทำการ broadcast ข้อมูลออกมาที่ตัวจอ Interactive Flat Panel ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเรื่องของ Free License นะครับ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ก็จะสามารถที่จะใช้งานได้ทุกๆ อุปกรณ์ของตัว Interactive Flat Panel สามารถสั่งงานได้เลือกเป็น unit นะครับ หรือว่าเลือกเป็นกลุ่มได้เลยนะครับ จะเป็นการชุดคำสั่งที่ง่ายมากๆนะครับ โดยตัว ไอ ที Manager เนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ในโรงเรียนนะครับ บางทีเนี่ยอาจจะเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายแล้วว่า ไอ ที Manager เนี่ยอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ หรือว่าลาพักร้อนอยู่นะครับ ก็สามารถสั่งคำสั่งในการ broadcast ข้อมูลนะครับ ในรูปแบบของ web service ได้เลยนะครับผม อีกฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือการบริหารจัดการนะครับตัวอุปกรณ์ Interactive Flat Panel นะครับตัวแอปพลิเคชันเนี่ยครับชื่อว่า ดี เอ็ม เอส นะครับหรือว่า Device Management System นะครับซึ่งตัวฟีเจอร์นี้เนี่ยจะทำการบริหารจัดการอยู่บนคลาวด์หรือว่าบน web service นะครับซึ่งตัวอุปกรณ์เนี่ยสามารถที่จะ monitoring ตัวอุปกรณ์นะครับดู status เครื่องได้ว่าเปิดปิดอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าอยู่ใน Input ใด Volume เสียงอยู่เท่าไหร่นะครับตัวฟีเจอร์นี้จะเหมาะสมนะครับบางทีเนี่ยหลังจากห้าโมงเย็นไปแล้วเนี่ย ไอ ที Manager กลับบ้านไปแล้ว มีการแบบแจ้งมาว่าเอ้ยเครื่องนี้ยังไม่ปิดเลยนะครับเครื่อง A เนี่ยยังไม่ปิดเลย ไอ ที Manager เข้าไปที่ web service ของ BenQ นะครับแล้วก็ทำการสั่ง shutdown ตัวเครื่องได้เลยนะครับสามารถดู status เครื่องได้ดูเฟิร์มแวร์เครื่องนะครับว่าตอนนี้เครื่องเนี่ยเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันล่าสุดหรือยังก็สามารถทำการสั่งนะครับในการอัปเดตเครื่องนะครับโดยการสั่งตัวชุดอุปกรณ์เนี่ยแล้วตัวอุปกรณ์เนี่ยจะทำการวิ่งไปหาอินเทอร์เน็ตแล้วก็ทำการอัปเดตฟีเจอร์หรือว่าอัปเดตตัวเฟิร์มแวร์ได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นเรื่องของการ manage บนคลาวด์นะครับเป็นแบบฟรีแอปพลิเคชันด้วยนะครับผมก็ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นความสามารถนะครับของ BenQ Interactive Flat Panel นะครับทางบริษัท BenQ นะครับหวังอย่างยิ่งว่าถ้าสถานการณ์ปกติแล้วนะครับหรือว่าดีขึ้นนะครับทาง BenQ จะได้มีโอกาสนะครับนำตัวอุปกรณ์นะครับไปให้อาจารย์ทุกท่านนะครับลองใช้งานดูนะครับวันนี้ขออนุญาตครับเป็นตัวแทนของบริษัท BenQ นะครับกราบขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ